สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาถอดคันเร่งของ Toyota Vigo เครื่องยนต์ สอง เค ดี นะครับ ก็มีน็อตสองตัวครับ เบอร์สิบ ถ้ามีประแจตัว T ก็จะสะดวกหน่อยนะครับ ตัว T สั้น หรือเป็นแหวนข้างเบอร์สิบธรรมดาก็ได้ครับ แล้วก็มีถอดปลั๊กครับ มีสายไฟ เนี่ยครับน็อตสองตัว จะมีกิ๊บครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ กิ๊บไม่ใช่สองตัวนี้ กิ๊บอยู่ด้านข้างครับ นี่ครับ กดลง กดลงแล้วก็ดึงขึ้นครับ กดลงไปแล้วก็ดึงขึ้นเนี่ยครับ ฝุ่นเยอะมาก เดี๋ยวถอดมาดูกันนะครับ ว่าข้างในมันจะสกปรกหรือไม่ ก็จะดูทุลักทุเลหน่อยนะครับ ถ่ายคลิปนี้เพราะว่าลูกสาว คนที่ถือกล้องให้ประจำไม่อยู่ ทำงานรับจ้างครับ รับจ้างตัดดอกไม้กับร้านน้ำผึ้งดอกไม้สด อยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยแหละครับ เวลาถอดก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีกิ๊บ วิธีการถอดก็งัดกิ๊บขึ้นมานิดนึง สกรูไดรปากแบน งัดขึ้นมานิดนึงแล้วก็บิดออก ค่อยๆงัดนะครับ เดี๋ยวกิ๊บหัก มันจะมีกิ๊บอยู่ทั้งหมดสี่ตัว เนี่ยครับ มันออกไม่ยากนะครับ งัดนิดนึงแล้วก็บิดมันก็ออกแล้วครับ ไม่ต้องใช้ความรุนแรง ถ้ากิ๊บหักแล้วเราจะต้องมาอัดกาวตาช้างช่วยนะครับจะมีตัวนี้ใช้สกรูไดรตัวเล็กหน่อย กดลงไปในร่อง แล้วก็งัดขึ้นมา แล้วก็บิดขวางก็ออกแล้วครับ ด้านในก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกัน ค่อยๆดูกันไปนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอ ดูเก็บข้อมูลก่อนว่าตรงไหนอยู่ตรงไหน ชิ้นส่วนตรงไหน เวลาประกอบก็จะได้ไม่ผิดพลาด ตัวนี้ตัวฝานะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว เซ็นเซอร์หรือว่าตัวถ่วงความเร็ว เพราะมันจะเชื่อมโยงอยู่กับปลั๊กไฟ ตัวนี้สำคัญกว่าเขาหมด ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็น บล็อกสำหรับ จับเครื่องมือเซ็นเซอร์ ผมก็พูดไม่ถูกนะครับ แต่ก็ พยายามจะอธิบายให้เข้าใจ ก็ใช้แปรงทาสีนะครับ ซื้อมาใหม่เลย สำหรับปัดแบบนี้ครับ ช่วยทำความสะอาดฝุ่น เดี๋ยวเราถอดชุดนี้ออกมาดูนะครับ ตรงชุดนี้ไม่น่าจะมีเกี่ยวอะไรกับเซ็นเซอร์แล้วนะครับ น่าจะเป็นระบบ เฟืองธรรมดา เนี่ยครับ มีผง ที่ได้ที่มันสึกหรอจากบูชตัวนี้แน่เลยครับ สีขาวๆเยอะมาก ก็ไม่ผิดปกติแล้วครับ เสียดสีไปเสียดสีมาก็ต้องมีเศษฝุ่นเศษละออง ออกมาจากตัว บูช เวลาใส่ก็ระวังนะครับ มันจะมีบ่า ใส่ให้ถูก ปัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ นี่ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับ ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวมันจะหนืดเปล่าๆ เพราะว่ามันเป็นบูชพลาสติกก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง เสียงดัง ตรงนี้ก็เป็นชุดสปริงคืนนะครับ สปริงเด้งกลับ มีสปริงสองชั้น กึ่งกลางระหว่างสปริงก็จะเป็นลูกยางครับ นี่ ตัวนี้ก็ใส่ไว้อย่างเก่านะครับ ไม่ต้องถอดออกมา ตัวนี้เป็นบูชกันกระแทกครับ เป็นพลาสติก เป็นบูชนิ่มๆ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เตรียมประกอบครับ บูชเวลาใส่ก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับ เพราะจะเป็นล็อกของเขา ถ้าใส่ผิดล็อกก็จะไม่เข้า ตัวนี้ครับ นี่ สำคัญเลย เพราะว่า จะมีบ่าสองลักษณะ บ่าฉากกับบ่า มนๆนะครับ อย่างเงี้ยเลย ดูลูกยางอย่าให้ไปขัดกันนะครับ ให้มันคล่องตัวลอง เคลื่อนตัวด้วยครับ ถ้าใส่สปริงก่อนเราจะประกอบลำบากนะครับ สปริงจะต้องใส่ทีหลัง ก็เดี๋ยวมาประกอบใหม่ครับ จะได้ชัดเจน ตัวนี้ตัวเฟืองนะครับ เฟืองใน เวลาใส่ไม่ต้องห่วง เพราะเขาจะมีบ่าล็อกเข้าพอดี ใส่ยังไงก็เข้าครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ตรง พอดันเข้าไปก็จะเข้าล็อกพอดีเลยครับ อย่างนี้เลย ส่วนตัวบูชขาวตัวนี้จะให้สังเกตนะครับ ด้านหัวด้านนี้จะเรียบ ส่วนด้านนี้จะเป็น สี่สิบห้า องศา เอาด้าน สี่สิบห้า ลงด้านในนะครับ ส่วนด้านเรียบเป็นมุมอย่างนี้ที่ไม่เป็นมุมก็จะอยู่ด้านนอก เดี๋ยวเขาจะเข้าไปเข้าพอดีกับตัวกล่องพอดีครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีใกล้ๆ ก็มีตรงตัวบูทนะครับ ต้องระวังให้ดี ถ้ารู้จักระวังก็จะไม่ ไม่ใช่ปัญหาของเรา ก็จะประกอบง่าย เนี่ยนะครับ ถอดสปริงออกมาก่อน สปริงด้านในก็จะอยู่กับหัวตุ่มพอดีครับ ใส่บูทพอดีนี่ครับ สีขาวๆที่ผมบอก จะเข้ามุมพอดีกับกล่อง ส่วนตุ่มตัวนี้ก็จะสัมผัสกับพอดีกับบูทยางนะครับ บูทพลาสติกใส เวลาใส่ก็ สปริงด้านในอยู่ในตุ่ม แล้วก็กดเข้าไปครับ สปริงไม่แข็งมากครับ ยังไงก็กดเข้าอยู่แล้ว เรียบร้อยครับ ดูบูทยางสีดำด้วยนะครับ ให้อยู่ในแนวเดิม จะได้ไม่เข้าไปขัดกับสปริงด้วยกัน แล้วก็ลองโยกโยกดูครับ คล่องตัวไหมส่วนตัวนี้มันเป็นหน้าสัมผัส เซนเซอร์ หรือ หรือว่าอาจจะเรียกผิดก็ไม่แน่ใจนะครับก็ใช้แปรงทำความสะอาดอีกครั้งนึงครับเพื่อความมั่นใจใช้น้ำมันร้อนสัน ค่อยๆลูบตัวเซ็นเซอร์ ทำความสะอาด คราบสนิม คราบฝุ่น คือตัวนี้ผมก็ไม่รู้จักแน่นอนนะครับ ถ้าพูดผิดพูดไม่ถูกก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ มันดูแล้วมันเป็นเหมือนลักษณะมีตัวเซ็นเซอร์แล้วก็เป็นขดลวด จุดสำคัญก็คือน่าจะเป็นจุดนี้นะครับ ใช้น้ำมันร้อนสันค่อยๆทำความสะอาด เพื่อจะแรงขึ้นครับ เหยียบสักร้อยสี่ร้อยห้าไปเลย น้ำมันก็แพงด้วย ค่อยๆถูทำความสะอาดไปนะครับ น้ำมันร้อนสั่นก็คุณสมบัติ ไม่ทำลายอยู่แล้วครับ เกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์ ทำความสะอาดได้ครับ ตรวจสอบกิฟครับ มีหัก มีแตกไหม ยี่ห้อนี้ก็เป็นของเดนโซ่ครับ น่าจะเป็นคู่ตัว ดูใน Lazada ก็หลักพันนะครับ ถ้าไม่เสีย ก็ไม่ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวเราไปลง ทดลองคร่าวๆว่าเสียหรือเปล่า นี่ครับ กดล็อกให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองทดสอบติดเครื่องโดยที่ยังไม่ใส่คันเร่งดูนะครับ ว่าเครื่องยนต์จะติดไหม เครื่องสตาร์ทติดนะครับ แต่เดินเบาไม่ได้ รอบสูงมากเลยครับ เดี๋ยวก็ลองใส่แล้วก็สตาร์ทดูใหม่อีกทีหนึ่ง นี่ครับ ใส่แล้ว เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดู โอเคครับ เดินเบาเรียบมากเลย แล้วก็เดินต่ำความเร็วต่ำมากเลยครับ หรืออาจจะเป็นที่เครื่องเย็นก็ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวลองใช้ดูก็คงจะปกติแล้วครับคันเร่ง หลักการทำงานก็มีคร่าวๆแค่นี้ครับ ก็หลังจากที่เราลองติดเครื่องแล้วก็เตรียมตัวประกอบให้เรียบร้อยครับ ถ้ามีเครื่องมือแบบนี้ครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบที่ยาวหน่อยก็จะสะดวก หมุนน็อตง่ายหน่อยตัวบนนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไร ตัวบนจะค่อนข้างจะค่อนข้างจะไขยากหน่อยครับ ตรวจตาความเรียบร้อยก็เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ เดินเบาก็ปกติครับ เดินเบาเรียบเรียบร้อยดี ก็คันเร่งคล่องตัวขึ้นเยอะเลยครับ ไม่ค่อยฝืดเหมือนตอนแรก เวลาเร่งก็นุ่มนวลขึ้นมากเลยครับ ก็โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ